สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ หก สิงหาคมนะคะ เอ่อ เพื่อนๆคนไหนถ้าหาวิดีโอวิเคราะห์ราคาทองคำวันจันทร์ไม่เจอนะ ให้ไปดูที่ไลฟ์สดเนาะของกี้นะคะ เพราะว่าวันจันทร์จะจัดรายการ Let's Trade Live นะคะ ก็จะวิเคราะห์ให้ในในรายการนั้นนะคะ ถ้าเป็นไลฟ์สดก็จะมาประมาณ ห้าโมงครึ่งวันจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหาเนื้อหาของการวิเคราะห์ทองคำรายวันไม่เจอให้ไปดูในนั้นนะสำหรับวันจันทร์นะคะ ส่วนวันอังคารและวันอื่นๆในสัปดาห์ก็จะวิเคราะห์เป็นวิดีโอสั้นให้เนาะโอเค วันนี้มาเริ่มกันที่ Time Frame Daily เนาะ วันนี้ Time Frame Daily Channel ราคายังเป็นที่เดิม อ้าว บอก Daily มาเปิด Weekly <laughs> ทบทวนให้ Weekly Channel ราคานะคะ อยู่ระหว่าง สองสี่แปดสามจุดห้าหก กับ สองสองแปดหกจุดหกหก นะคะ เมื่อวานราคาราคาลงมาถึงตรงกลาง Channel พอดี แต่วันนี้หดขึ้นไป แรงซื้อแรงขายไม่มีนะ เพราะฉะนั้นราคาจะทรงๆ สุดๆ อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ อันนี้คือภาพรวมของ Weekly มาดู Daily กัน Channel ราคา Daily สัปดาห์นี้นะครับเซตตัวอยู่ระหว่าง สองสี่เจ็ดเจ็ดจุดหกเจ็ด กับ สองสามห้าสามจุดศูนย์แปด นะ เมื่อวานลงมาที่ สองสามห้าสามจุดศูนย์แปด แต่ว่าไม่แตะนะคะทุกคน แล้วก็หดกลับขึ้นไปแล้ว เมื่อวานกำลังลุ้นว่าเอ่อราคาเนี่ยจะปรับฐานถึงไหนนั่นเองเนาะ แล้ววันนี้ปรับฐานจบหรือยังนั่นเองนะคะ rebound ขึ้นมาเล็กๆเนี่ย ขึ้นมาเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วนะตอนนี้ ถ้าเป็นมุมมองของ Top Frame Daily นะคะ ตอนนี้อยู่ตรงกลาง Channel พอดี แรงซื้อแรงขายก็พักตัวทั้งคู่นะคะ แต่ดูเหมือนอิทธิพลแรงซื้อจะเริ่มเยอะกว่าแรงขายนั่นเองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นที่ Top Frame Daily ก็คือสัญญาณกดดันข้างบน Red Dot มา สัญญาณ Blue ข้างล่างยังไม่มา หมายความว่าถ้ามีแรงขายมาต่อเขาจะเทต่อนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็จะทรงๆสุดๆอยู่แถวนี้แหละ ก็คือยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ จริงๆแล้วภาพรวมก็เป็นการแบบว่า หลังจากทำเอ่อเกือบทำ all time high ก็ลงมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วทีนี้มาลุ้นกันว่าจะเด้งขึ้นไปหรือว่าจะหลุดลงมาเพื่อ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมอง Daily ยังไม่ชัดปะไปดูสี่ชั่วโมง Time Frame สี่ชั่วโมงวันนี้ set channel ใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานหลังจากเทลงไปนะครับ จนเกือบถึง สองสามห้าสาม แต่ไม่ถึง แล้วเขาหยุดก่อน เขาก็ rebound กลับขึ้นมา ตอนนี้พยายามขึ้นมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเซตเป็นแนวต้านตรงนี้ สองสี่หนึ่งแปดจุดสองสาม วันนี้เอาไง เพราะว่าเมื่อวานช่วงเลทเทรดไลกี้บอกว่าราคามีโอกาสที่จะลงไป test แอล เอ็ม เอ สองร้อย แต่เวลา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย เขามักจะเลยไปไกลให้เช็คทีละเลเวลของ support และเมื่อวาน support สำคัญที่เราเล็งก็คือ บริเวณ สองสามเจ็ดเก้า เจ็ดหกถึงเจ็ดเก้า แถวนี้นะคะ เลยลงไปถึงนู่นเลย หกสี่ แล้วก็จอดเลย ก็ลุ้นอยู่ว่าจะถึง ห้าสามไหม ไม่ถึงนะคะ แล้วก็กลับขึ้นไป ทิ้งไส้ยาวเชียว แล้วทีเนี้ยแท่งราคานะครับ เหมือนกับว่าพอ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็เด้งปีนขึ้นไปใหม่ เพราะตอนนี้ก็ดูทรงอยากจะปีนขึ้นไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใหม่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ test ซ้ำที่ สองสี่หนึ่งแปด ยังมีนะคะ และถ้า test แบบสูงมากกว่า สองสี่หนึ่งแปด นะคะ เลเวลถัดมาที่มีโอกาส test ได้คือกรอบบนของ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ที่ สองสี่สองแปด นะ ช่วงนี้ทองคำวิ่งแรงนะคะ พันจุดนี้วิ่งกระจึงนึงก็ถึงแล้ว <laughs> วิ่งแบบไม่กี่อึดใจอะถึงเลยอะประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่เทรดนี้ต้องแบบ money management ดีๆนะ เพราะว่ามันแบบถ้าทุนน้อยเนี่ย เสี่ยงที่จะล้างพอร์ตสูงนะ โอเค วันนี้มีโอกาส test ตรงนี้เนาะ หนึ่งแปด แล้วก็มีโอกาสไปถึง สองแปด ถึง สองเก้า ถ้ายืนเหนือ หนึ่งแปด ได้ เลเวลถัดไปของ resistance สำคัญนะคะ ก็คือตรงนี้นะ สองสี่ห้าแปดจุดหกศูนย์ นะคะ ซึ่งเป็น daily high ของวันนี้นะคะ และก่อนหน้านี้นะคะ ราคาเนี่ยขึ้นมาถึง สองสี่เจ็ดเจ็ดจุดหกเจ็ด คือเกือบทำ all time high แต่ไม่ได้ทำ หมายความว่าโครงสร้างในการกลับเทรนขาลงเขายังอยู่อยู่นะคะ แต่ว่าที่มันปีนขึ้นมาใหม่เนี่ย มันเป็นการ test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ครั้งแรกหลังจากที่ขึ้นมาเซตกรอบราคาบนเสร็จ อันนี้ อันนี้เราก็มโนเอาแล้วนะคะว่าเป็นกรอบราคาบน <laughs> ตราบใดที่ไม่ทำ all time high ฉันก็จะบอกว่าเธอเป็นกรอบราคาบน นั่นเองนะคะ พอทีนี้ลงมา test ตรงนี้แล้วเด้งขึ้นมา พอเด้งขึ้นมาเนี่ยจะเด้งสูงได้แค่ไหนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจวันนี้นะ คือตรงนี้นะ กรอบบนของ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แถว สองสี่สองแปด ถ้าขึ้นมา test แล้วไม่ผ่านเนี่ย มีโอกาสที่จะกดลงมาใหม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปได้อีกนิดนึงก็คือตรงนี้เป็นจุดนัยสำคัญคือ สองสี่ห้าแปด และถ้าถึงบริเวณนี้แล้วไม่ไปต่อนะครับ แสดงว่าขาลงยังได้เปรียบมีโอกาสที่จะกลับลงมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย และหลุดได้ แต่ว่าถ้าขึ้นมาตรงนี้แล้วพยายามขึ้นไปต่อนี้ก็เขาจะไปแล้วล่ะ all time high ก็ all time high เถอะอะไรอย่างนี้ โอเคเห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะทำ all time high ใหม่เนี่ย แนวต้านสำคัญมีตรงไหนบ้างนะ ถัดจาก สองสี่ห้าแปด นะคะ ก็เป็นที่เดิมที่ติดอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนวันศุกร์นะครับ สองสี่เจ็ดเจ็ดจุดหกเจ็ด ถัดมาคือ all time high สองสี่แปดสาม แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันนะคะ สุดอยู่ที่ มองไม่เห็นเลย สูงแท้ เมื่อวานอยู่ที่ สองห้าสามศูนย์ วันนี้จะอยู่ที่ตรงไหน สองแทบไม่เห็นแล้วตาจะบอด วันนี้สูงขึ้นอีก สูงขึ้นอีก สองห้าสี่สี่ ไปเลยนะครับ แถวนั้น <laughs> ว่าจะมองไม่เห็นแล้ว สองห้าสี่สี่ นะ สุดระยะสวิงรายวันของวันนี้นะ โอเค วันนี้บอกว่าจุดวัดใจมีอยู่แล้วตรงนี้เนาะ ตรงนี้คือตรงไหน สองสี่สองแปด ไง <coughs> ของ time frame สี่ชั่วโมง ถ้าไปได้อีกนิดหนึ่งก็ตรงนี้นะ ห้าแปด เนาะ ถ้าไม่เลย ห้าแปด ก็กลับลงมา พอกลับลงมา support ใกล้สุดอันแรกก็ต้องเป็น สองแปด อยู่แล้ว ถัดมาเป็น หนึ่งแปด ถัดลงมาอีกคือตรงนี้นะครับ เมื่อวานที่ลงมา test แล้วก็แหลมลงไปถึงตรงนี้เลย ก็คือ สองสี่เจ็ดหก ถึง สองสี่หกสี่ สองเลเวลนี้ถัดลงมาเลย แล้วก็ สองสามห้าสาม นะคะ กรอบล่างของ Daily ถ้าลงข้างล่างได้ล่ะ สุดระยะสวิงข้างล่างล่ะ โห วันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างไกลมากทุกคน เพราะว่าสุด สุดระยะสวิงข้างบนก็ไกล เพราะฉะนั้นวันนี้ระยะสวิงข้างบนข้างล่างนี่กว้างมากๆเลย ถ้าหลุด สองสามห้าสาม นะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญคือแถวนี้นะครับ สองสามหนึ่งเก้า และก็ สองสองแปดหก สุดระยะสวิงข้างล่างคือตรงนี้จ้ะ สองสองหกเก้าจุดแปดสี่ แล้วทีนี้นะครับ ราคายังทรงตัวเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ตอนนี้ก็ตัดสินให้เขาก่อนว่าเขาเป็นขาขึ้นอยู่ <laughs> แต่ก็เป็นการแบบว่าลงมาทะลุ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ครั้งแรกแล้วก็ rebound ขึ้นไป พอ rebound ขึ้นไปก็ต้อง test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก่อน มาดูกันต่อว่าจะผ่านไหม อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ย ไม่ผ่านก็กดลงมาใหม่นั่นเองนะคะ ก็ช่วงนี้ระมัดระวังปัจจัยกระตุ้นราคาทองคำด้วยนะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องความร้อนแรงในตะวันออกกลางนั้นให้ติดตามข่าวให้ดีๆนะทุกคน มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นสูงได้อยู่ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้ตลาดก็ค่อนข้างจะผันผวนนะครับ ข่าวหลายอย่างทำให้ เอ่อ ตลาดมันสับสนวุ่นวายหรือว่ามัน chaos เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถพลิกไปมาได้ตลอดเวลานะครับ แล้วถ้าปัจจัยอะไรกระตุ้นไม่แรงเนี่ย พร้อมจะเทขายนะคะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียว ถ้าเทขายแล้วก็จะรอช้อนซื้ออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ยังทรงตัวอยู่ในที่สูงนะคะ แต่เวลา test resistance สำคัญให้ระมัดระวังการเทขายนั่นเองเนาะ โอเค วันนี้เห็นภาพแล้ว วันนี้เสียงเราแปลกๆนิดนึงเราเจ็บคอนะคะ แต่อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนะ ว่าโครงสร้างการกลับเทรนของเขายังอยู่นะ ตราบใดที่ไม่ทำ all time high เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ย กี้มองว่าถ้าไปไม่เกิน ห้าสิบแปด ยังมีโอกาสกลับลงมาต่ำกว่า สองสามห้าสาม โอเค แต่ว่าถ้าไปเกินกว่า ห้าสิบแปด แล้วก็เชียร์ทำ all time high ใหม่เถอะนะครับ โอเค วันนี้อย่าลืมเช็คข่าวในตารางด้วยนะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย